เนี่ยตก น้องไปไหนเรียวไปไหน สวัสดีครับ ใส่น้ำสวนลำไยหน่อยครับลำไยออกดอกหมดเหรอ ลำไยน้อยออกดอกแล้วลำไยน้อย น้ำลำไยครับ เริ่มออกดอก ออกดอกหมดทุกต้นเลยจะได้ไล่ตัดทิ่มหมด น้ำลำไยครับ อาทิตย์กลัวๆเราไม่ได้ใส่ ลำไยออกดอกหมดทุกต้นเลยพี่น้อง ลำไยน้อย ได้อัน สิได้ไล่ตัดดอกมันถิ่ม เพราะสันต้นมันสิบ่ใหญ่ มันสิออกมาเป็นช่อดอกหมดเลยนี่ เป็นไข่เป็นไข่ออกมา ลม ลมหนาว ง่ายหน่อยออกดอกพี่น้องเอ้ย ช่อดอกมันน่ะ นี่นะ พี่น้อง ได้ไล่ตัดถิ่มหมดได้ครับเนี่ย จะได้ตัดตัดออกไปเรื่อยเลย ตัดถิ่มให้มันโป่งเป็นยอดก็สั่นมันสิว่าต้นมัน มันจะเป็นพุ่มบ่ใหญ่ ตัวนี้ก็ประมาณ หัวนี่แหละครับความสูงของมันแต่ว่ามัน ต้นมัน บ่ทันใหญ่ มันช่อดอกหมดเลย ออกดอกหมดทุกต้นเลย แต่แต่ส่วนมากถ้าคนบ่ฮู้จักนี่ เขาเจ้าสิปล่อยให้มันออกดอกแต่ถ้ามันออกดอกออกหมากต้นมันสินั่นใหญ่ครับ เราก็เลยต้องตัดถิ่มตัดดอกมันถิ่ม ไล่ตัดดอกมันถิ่มให้มันออก เป็นดอกเป็นหมากให้มัน ให้มันออกเป็นยอดให้มันต้นมันเป็นพุ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ ก็สันต้นมันสินั่นใหญ่ครับพุ่มมันสินั่นใหญ่ มันโดนไอ้เนี่ยยาคุมหญ้าโดนฤทธิ์ยาคุมหญ้าใบมันเลยเป็นเหี่ยวแน่ต้นนี้ต้นนี้ปลูกเสริมครับเอามาปลูกเสริมปลูกเสริมบ่มันห่างโพดห่างห่างเลยมาปลูกเสริมส่วนลำไยหน่อยครับใส่น้ำลำไยบรรยากาศมันใหญ่น้ำน้ำมาแรงน้ำลดลงที่กลัวไม่ได้มาใส่ครับอาทิตย์กลัวต้องใส่มันเปียกๆใส่ประมาณสองชั่วโมงครับมันซึมปลาตายอ๋อโดนยาเขาพี่น้องอ๋อดอกแล้วเขายาที่เขาพ่นเนี่ยสงสัยเขามาตักเอาน้ำนี่แน่นี่ฮะปลาตายหลายตัวละอืมโดนละโดนโดนแกล้งละอืมแปลกยาที่เขามาใส่นะครับมาใส่พ่นใส่ขาแม่งขาในอยู่ไร่นานะดอกลำไยปลาเลยตาย ได้รับไอ้ไล่ตัดดอกลำไยถิ่มหมด เบิ่งนี่พี่น้องมันออกเต็มต้นเลยเด้ดอกลำไยอ่ะ ต้นนี้ประมาณเพียงข้อครับ เพียงข้อ ดอกดอกอ้วนเลยครับช่อมันอันนี้กามันอ้วนนี่ ถ้าเราปล่อยไว้ได้พี่น้องมันสิ ต้นมันสิบ่นานใหญ่เราต้องได้ไล่ตัดถิ่มหมดดอกมันน่ะ ผู้ใดเฮ็ดลำไยเฮ็ดผลไม้หยังคือกันเด้อครับเด้อถ้าปลูกใหม่ๆน่ะปีสองปีเนี่ย ถ้าอยากให้ต้นมันใหญ่จะปล่อยให้มันออกดอกออกหมากวิธีเคล็ดลับมันน่ะ เคล็ดลับที่เฮ็ดให้ต้นลำไยใหญ่เร็วนะ เพราะว่ามันออกดอกเพราะหยังลำไยนี่ เป็นกิ่งตอนครับ กิ่งตอนมันแก่อยู่แล้วเราปลูกปลูกมันก็ออกดอกออกนี่เลย แต่เราต้องไล่ตัดถิ่ม เนาะ เราต้องได้ไล่ตัด ตัดช่อมันถิ่มเลย ตัดลงลึกๆ ตัดถิ่มหมดเลยบ่าวนี่พวกมันเป็นยอดมันสิพุ่มใหญ่กว่าเก่าไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเราปล่อยมันเป็นหมากตัวมันสิบ่ใหญ่เลยมันสิซ้ำนี่แหละ เป็นหมากเป็นดอกเราต้องตัดมันถิ่มครับจะไปเสียดาย ถ้าเสียดายต้นผลไม้มันสิบ่ใหญ่ ซื้อมามันก็ออกดอกเลยคือบักม่วงกันว่าบักม่วงมันเป็นกิ่งตอนมันเนาะ เออลีโอกับไอ้ด่างมันล่ะลีโอ ไปไหนมาลีโอที่ลอยน้ำข้าม ลีโอมา ด่างมาเลยอ่ะลีโอลอยน้ำข้ามแล้ว อ่า ด่างมาเลยลอยมาเลย ด่างลอยน้ำได้ป่ะ อ่าลีโอมาละไปไหนมา ด่างข้ามมา ข้ามมาเลย ผู้สาวลีโอครับ แฟนลีโอ ก็เลยมาอยู่นำ ด่างข้ามมาเลย ลีโอข้ามไปหาด่างไปข้ามไป ข้ามไปเลย ด่างมา ข้ามไปหาด่างเลยไป ข้ามลอยข้ามมา ก็ข้ามมาเลยด่างข้ามมาเลย ข้ามมา มาเลยมาเลย มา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  ข้ามมา มาเลยมาเลยมาเลย คิวตัว ตัวปลาคิวอะ <laughs> เดี๋ยวมันเปื้อนนะโอ้ นี่ถ้าขี้ตมก็มากระโดดขึ้น ไม่คิวตัว <laughs> ตัวเขียนคิว นางครับมา มามามา ลอยมาลอยมา ข้ามา อยู่มันจะขี้ตมมันมาเหยียบ ได้ไล่ตัดดอกเส้นน้ำเราอีกได้ตัดทิมครับ ดังมาเลยดังมามา ดังมา ปลาก็ตายครับ ก็เลี้ยวลอยน้ำมาเราก็ลงขี้ตมคือเก่ามันก็เปลี่ยนขี้ตมตัวขามัน ว่ามันไปเหยียบขี้ตมมันจะใส่เร็ว เอาตัวจะว่าพอกันคลิปหน้าได้ครับผมเดี๋ยวไล่ตัดดอกสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทื่อนึง